ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือ แอล จี บัญชีออมทรัพย์ สปช จากธนาคารธนชาต
อยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ฉันยังไม่เคยไปไหน อย่าหวั่นกลัวและอย่าหวั่นใจจะมองเธอใกล้ๆเสมอ อาจไม่สัมผัสไม่ได้บอกรักอย่างเช่นในวันวานแต่ยังเดินข้างๆต่อให้ทางขนานไม่เคยบรรจบ ต่อให้ต้องพบกันเช่นดังคนไม่มีใจขอเป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกล ใจฉันอยู่กับเธอยังรักอยู่ทุกลมหายใจ ขอเดินข้างเธอเช่นนี้จนตาย
ขอต้อนรับแกงส้มฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับแม่
ฮะโอ้โหฮะ
น้องอย่าเพิ่งขยับไปข้างหลังเยอะเพราะเดี๋ยวน้องหน้าดำเอ
ครับ โอเคได้ครับผม
อนะฮะเอา
ไฟ
ตกไฟนะฮะ
งี้ วันนี้พี่ยังไม่เสร็จฉากเดี๋ยววันหลังฉากเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
ครับ ได้ ได้ครับผม
นะจะกลับเลยไหม
ยังครับ
ยัง
ยังยัง
ยังครับโอ้
นะฮะ
อย่าเพิ่งสิเราพูดคุยกับน้องเขา
โหพี่รถดำใจร้าย
เอา
ก่อน
อ่ะโอ้โห
อย่างนี้เพลงที่จบไปนี้เป็นเพลงละครเวที
ใช่ครับเพลงเส้นขนาน
เส้นขนาน
ใช่แต่ว่ามาทำเป็น pop version
อืม
อืม
จะได้ฟังกันง่ายๆขึ้นใช่
ตอนนี้เนี่ยละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยาได้หยุดหยุดเขาเรียกว่าหยุด production ไปนิดนึง
ครับ หยุดการหยุดหยุดพักการแสดงใช่ครับ
ไปการแสดงไปช่วงหนึ่งแล้วจะกลับมาแสดงอีกเมื่อไหร่
ใช่ครับ ใกล้ละก็คือวันที่เก้านี้
วันที่เก้ามกราคมนี้
ใช่วันที่เก้านี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เหมือนกับเรียกนักแสดงกลับมา
อืม ครับ
ซ้อมกันใหม่เหมือนกับมาทวนกันนิดนึงแล้วเดี๋ยววันที่เก้านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าการแสดงละครเวทีเนี่ยจะพูดกันว่านักแสดงเนี่ยเขาจะมีกฎเหล็กเลยว่าในช่วงที่แสดงละครเวทีหรือช่วงที่ซ้อมเนี่ยคุณจะไม่รับงานอื่นเลย
เปิดให้ดู ครับ คือใช่ครับคือก็ก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่าเออออกออกไปรับได้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบนักแสดงที่ต้องเล่นเยอะจริงๆเนี้ยก็
อืม นักแสดงหลัก
ก็ต้องก็ต้องเอ่ออยู่กับเรื่องส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่รับเลย
อืม
อย่างคุณเนี่ยแบบตลอดเวลาที่อยู่กับบทละครเนี่ยไอ้เลือดขัตติยา
ครับ
อยู่มานานแค่ไหนแล้ว
อืม
โอ้ของผมนี่อยู่ประมาณแบบ แปดเก้าเดือนนะครับ
เขาต้องมีการซ้อมก่อนนะครับ
แปดเก้าเดือน
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ซ้อมจนบทเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเขาไม่ได้เรียกว่าแค่จำได้นะ เขาต้องเรียกว่าเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดครับ
<laughs> ซึมครับ
อืม
ซึมเข้าไปจนคุณแบบไม่ต้องคิดถึงเรื่องบทแล้ว
ซึมครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
คือหมายถึงว่าคุณจะต้องพร้อมที่จะเป็นตัวนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
ใช่ครับ
จะจะไม่มีอะไรที่จะมากวนกวนสมาธิได้มากกว่านั้นละ
อืม
ใช่ครับผมคือมัน
ถ้ามีแฟนล่ะทำยังไง
อะไรนะครับ
ถ้ามีแฟนเวลาเป็นซ้อมบทละครก็ต้องห้ามคิดถึงแฟน
ใช่ครับมันก็เป็นตัวละครไปครับ
แล้วทำได้เหรอแล้วทำได้ไหม
อะไรนะครับ ทำได้ครับผมทำไมทำไม่
อ่า
จริงเหรอฮะ
ได้ครับทำได้ครับ
อ่า
อ๋อเหรอเขาบอกว่าการที่คุณมาเล่นบทละครเรื่องนี้เรื่องกัตยาเนี่ย
ใช่ครับ ฮะ ครับ
ครับ
คุณเกรงมาก
เออ
ครับ
เกรงแบบว่าเกรงมากกว่างานอื่น
โอ้โห
ที่จริงๆเป็นละครเวทีเรื่องแรกป่ะ
ใช้ ใช่ครับเป็นเรื่องแรกโอ้โหใช้ใช้คำว่าตอนแรกๆเนี่ยกลัวมากคือกลัวถึงขั้นแบบ
กดดันไหม อืม
คือเราเราคิดว่าเราทำไม่ได้อะ
ๆอืม
แต่ว่าพอแบบคืออยู่กับทีมงานทุกคนได้ทำงานจริงแล้วทุกคนพร้อมจะพร้อมจะเดินไปด้วยกันเนี่ยเออเราเลยรู้สึกว่า
อืม
เราเรามันมีหลายคนที่ทำงานเพื่อเพื่อโปรเจกต์นี้
อืม ครับ
มันก็เลยแบบทำได้อย่างมีความสุข
แต่เขาบอกคุณเนี่ยเล่นเป็นจีจ้านะฮะเล่นจริงเจ็บจริงจูบจริง
ใช่
อ่า
จูบจริงกับหนูนาทุกรอบ
ครับ อ่าใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับจริงครับจูบจริงทุกรอบ
จริงเหรอ เอาแล้วอย่างนี้ตัวจริงคุณไม่หึงเหรอ
อะไรนะครับตัวตัวจริงไหนครับ
แฟนตัวจริงก็
ตัวจริงของคุณน่ะ
แฟนตัวจริงก็ไม่หึงเหรอ
ยังไม่มีจะหึงได้ไงเรา
อ่า
เอาอีกแล้วแอปอีกแล้วแอปอีก
เออ
จริงหรือเปล่า
แล้วแอปมีแฟนป่ะ
อะไรนะครับ
มีแฟนป่ะ
ไม่มีมีแค่คุยคุยอยู่เอ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เขาบอกว่าคนที่คุยอยู่เนี่ย
อ ครับ
เขาบอกว่าเป็นไฮโซ
ไฮโซอะไรไม่ไฮโซ
จริงหรือเปล่า
เหรอเป็นแฟนไฮโซเหรอ
ไม่ใช่ไฮโซ ไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่ไฮโซถ้าถ้าเป็นไฮโซก็ต้องเป็นแฟนคุณดำแล้วอย่างเงี้ย
ไป
อ่า
เออ
น้องน้องอย่าเสนอเดี๋ยวพี่สนองให้
แม่
โอ้ยตายละ
เออตามจริงมีแฟนก็บอกเป็นแฟนสาวไฮโซด้วยเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้คุณแบบว่าทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์เนมหมดทุกอย่างเลย
ไม่ไม่ใช่อันนี้คือแบบว่าเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็มีคนจัดให้
อืม
อืม
อะไรอย่างงี้ก็เป็นแบบว่าแฟนคลับบ้างแล้วก็เป็นพี่ๆที่เป็น
อืม อ่า
connection บ้างครับผม
อืม
อ๋อครับ
หมายถึงว่าณวันนี้จริงๆแล้วมีแฟนมีคนคุยคุยด้วย
ก็มีคนคุยด้วยครับ
มีคนคุยคุยด้วย
มีอีกคำถามหนึ่งที่มีคนคาใจเขาบอกว่า
ใช่ครับ ครับ ครับ
ต้องเอ่อแฟนคนเก่าเนี่ย น้องพลอยเนี่ย
โอ้
คือได้เลิกลากันไป เพราะว่าเราอยากจะมาคุยกับแฟนใหม่ที่เป็นไฮโซ
ไม่ใช
ใช่ป่ะ
อันนี้จริงหรือ่เปล่า
ไม่จริงไม่จริงครับคือคือต้องบอกว่าด้วยด้วยงานด้วยคือ
อันนี้คือไม่
อืม
ชีวิตตอนเราใช่ใช่ชีวิตชีวิตก่อนที่เราจะจะมาเป็นเดอะสตาร์เนี่ยมัน
อ่านี่ครับรูป ครับ
อืม
ก็อย่างหนึ่งแล้วพอมาเป็นอย่างหนึ่งเนี้ยมันก็เหมือนเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
มันก็ด้วยอะไรหลายอย่างที่แบบเขาอาจจะยังไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็ด้วยด้วยนะตอนนั้นณ
อืม
moment นั้นก็คืออาจจะเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลยต้องเลิกรากันไป
แต่จริงๆนะคนอยู่คนไม่อยู่ในวงการก็ไม่เข้าใจหรอกบางที
ก็จะไม่เข้าใจ
ครับ
อืม
นะจริงๆแล้วตั้งแต่วันนี้มาเนี่ยทำงานหลายๆอย่างมาเยอะเหลือเกิน
อืม
ครับ
ละครจากแบบว่าเด็กแกง
ทั้งละครโทรทัศน์ ละคร
สารพัดละคร
อืมอืม
เวทีทั้งร้อง
เวที
ครับ
เพลงอ่า
เขาบอกว่างานนี้เป็นงานที่หินที่สุดของคุณ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะอะไรมันถึงหินจริง
คือละครเวทีมันใช้ทุกอย่างมันใช้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อร้องแสดงเนาะแล้วก็มี movement มีฟันดาบมีอะไรอีกที่ผมต้องไปเรียนคือมัน
อืม
มันต้องใช้ทุ่มทั้งตัวจริงๆเนี่ยเลยต้องบอกว่ามันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจอะไรเงี้ยคือต้องเต็มที่กับมัน
ๆอืม เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวให้กลับมาฝากว่าการกลับมาของเนี่ยฮะ
ครับ ของเลือดขัตติยา
เลือดกัตยา The Musical เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเก้าเนี่ยเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวให้กลับมา
ครับ
ได้
ฝากกัน
ได้ครับผม
นะฮะ
ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ เอาละครับแน่นอนยังอยู่กับแกงส้มถ้าสมมติเราจำกันได้เนี่ยแกงส้มเนี่ยคุณพ่อของคุณเนี่ยก็เป็นนักแสดงเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
เขาบอกว่าคุณพ่อของคุณจะเป็นผู้กำกับด้วย
ใช่ครับก็คือกำกับอย่างละครเวทีมหาลัยหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่
เออ
อืม
แบบก็คอยไปช่วยดูด้วยเพราะว่าเป็นครูสอน acting ด้วย
เราลืมไปเลยว่าเขามีพ่อพ่อของแกงส้มจริงๆก็คือ
อ๋อ
อ่าคุณสุรศักดิ์คือเขาก็จะเป็นนักแสดงที่แบบเล่นเป็นคุณพ่อบ่อยๆคือคือชื่อพูดพูดชื่อเนี่ยพูดชื่อเนี่ยอาจจะอาจจะนึกไม่ออกแต่ถ้าเห็นหน้าปุ๊บเนี่ย
อืม ใส่แว่นด้วย
เขาบอกตั้งแต่ลูกดัง
อ๋อ
จริงๆเนี่ยเขาถอดแบบคุณพ่อเข้ามาเลยนะเขา
จริงเหรอ
ทำไมครับ
หน้าเหมือนคุณพ่อนะ
จริงฮะใช่มีคนบอกถ้าผมใส่แว่นน่ะหน้า
อ๋อ
ใช่เหมือนมาก
หน้าคล้ายคุณพ่อ
เขาบอกว่าตั้งแต่คุณแบบเป็นเดอะสตาร์ปุ๊บกลายเป็นคุณพ่อเนี่ยงานละครเยอะกว่าคุณซะอีก
จริง <laughs> อันนี้จริงครับ
คุณพ่องานละครกี่เรื่อง
ตอนนี้คุณพ่อละครห้าเรื่องครับ
โอ้โห
พ่อละครห้าเรื่อง
แน่นมาก
ลูกเล่นละครเวทีอย่างเดียว
ครับคือเดี๋ยวนี้จะเจอคุณพ่อเนี่ยต้องถามว่าพ่อว่างไหมแต่ก่อนพ่อจะถามว่าผมว่างไหมเ
อ๋อ
อ๋อเห
ดี๋ยว
อ๋อ
รอ
นี้ต้องถามว่าพ่อว่างไหม
เดี๋ยวนี้คิวทอง
กลายเป็นพ่อเนี่ยคิวแน่นกว่าลูกอีกแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ละครพ่อห้าเรื่อง
พ่อแบบแน่นมาก ใช่สุดยอดตอนนี้คุณพ่อแบบ
อืม
โอ้โห
สุด
นี่อยากถามหน่อย
จริงๆแล้วคุณ
ๆครับ
ตอนนี้
พ่อเวลาเขาเห็นผลงานลูกเขาแล้วเขาเขาว่าไงบ้างเพราะคุณพ่อเป็นผู้กำกับด้วยเป็น
เออ
ใช่ครับ
ครูสอน acting ด้วยซ้ำ acting coach ด้วยซ้ำไป
ครับ คือจริงๆส่วนใหญ่คุณพ่อจะคุณพ่อจะไม่ค่อยได้แบบมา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 คอมเมนต์หรืออะไรมากคุณพ่อจะเป็นให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าคุณพ่อจะจะจะเชื่อมือผู้ผู้กำกับหรือว่าทีมงานของเราอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ของ Exact
อย่างนี้เขาเรียกเป็นเลือดศิลปินหรือเปล่า
ใช่
ก็
เออ
ใช่ไหมมันแบบว่า
เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
มันลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออนะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ
เออนี่คุณ
คุณจะถามว่าไง
ผมจะถามว่าตอนนี้เขาร้องเพลงแล้ว
ครับ
ละครโทรทัศน์ก็เล่นแล้ว
ครับ
ละครเวทีก็เล่นแล้ว
ฮะ
นี่คุณอยากทำอย่างอื่นอีกไหม
คือจริงๆอยากลองเล่นซิทคอมใช่อ๋อดีเจ
ตอนนี้ขาดดีเจ อ่า
ดีเจอย่าไปทำเลยเงินน้อยน้อง
จริงๆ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 ดีเจเนี่ยผมศึกษาเรื่องเปิดแผ่นอยู่แต่ว่ายาก
อ๋ออ๋อเป็นแบบเปิดแผ่นอย่าง
เขา
ใช่
นี้
เป็นแบบเขาชอบทำเพลงแรป
แต่ว่าแต่เอาจริงๆนะผมผมอยากเล่นซิทคอม
อ่า อ๋อซิทคอม
ทำไมเงินมันแน่นอนดี
ไม่ไม่ผมรู้สึกว่ามันมันฝึก
อะไร หรือยังไงฮะ
เขาเรียกว่างานประจำ
ฝึกฝึกไหวพริบฝึกไหวพริบฝึกไหวพริบครับ
อ๋อ ฝึกไหวคืออยากจะ
อ่า
ใช่
เล่นซิทคอม
อ๋อจริงๆซิทคอมก็ยากนะผมก็เคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ยากผมเคยเห็น
อืมอืม
มันจะมีจังหวะที่แตกต่างจากละครปกติทั่วไป
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
แน่นอนวันนี้งานตลอดทั้งวันเลย
ครับ
มีเวลาสวีทกับแฟนไหม
โอ้ยแฟนยังไม่มีเลยครับจะให้สวีทสวีทกับใครสวีทพี่มดดำหรือไง
ฮะ
มีมีเวลาสวีทกับคนที่คุยกันไหม
เออ
อ่า
อ๋อไม่มีไม่มีโอ้โหทุกวันนี้ก็มีเนี่ยคือเพิ่งได้อยู่ช่วงปีใหม่ก็อยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปไหน
ต้องถามอย่างนี้ อืม
ท่านผู้ชมฮะแต่คนคนนี้เด็กคนนี้หลังจากมาเป็นเดอะสตาร์ที่ประชาชนเลือกกันมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาบอกคุณภูมิใจที่สุด
อืม
ก็คือการปลดหนี้
ใช่
ให้กับครอบครัวตอนนั้นเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
ใช่ คือจริงๆเป็นหนี้เบ็ดเสร็จคือหมายถึงว่าก็มีทั้งในระบบนอกระบบนะครับก็คือจริงๆแล้วก็เป็นอยู่ประมาณ
อืม
ตอนนั้นคือที่บ้านลำบากถึงขนาดต้องไปกู้นอกระบบด้วยซ้ำไป
สองล้าน คือใช่ก็คือเหมือนกว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยก็คือรวมๆแล้วก็ประมาณสองล้านอะไร
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้คือแกก็
เรียบเรียบร้อย
คือจริงๆตอนนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้หมดแบบหมดเกลี้ยงแต่ว่าคือสบายขึ้นเยอะแล้วก็รวมไปถึงเราก็มีโอกาสแบบให้พี่ๆน้องๆได้ไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยก็โอเค
โอ
คือตอนนี้คุณก็หมายถึงว่าคุณได้สร้างความฝันนอกจากปลดหนี้ให้ครอบครัวแล้วเนี่ยยังให้พี่น้องได้มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศ
้ เออ
ใช่ครับใช่
แล้วไม่เหนื่อยตายแล้วมันจะต้องหาเงินเท่าไหร่ยิ่งตอนนี้เงินไทยอ่อนค่า
โอ้น่ารักมากเลย
ไม่ไม่คือผมรู้สึกว่าคือเรามีแรงเราทำไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เพราะว่าเพราะว่าคืออย่างคุณพ่อคุณแม่เขาเขาก็เขาก็มีงานที่เขารักเขาก็ได้เขาก็ได้ทำแต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถให้ทุกๆคนได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำได้เพิ่มขึ้นด้วยก็ถือ
อืม อืม
รู้สึกยังไงบ้างอายุเพิ่ง
เป็นที่ดี
สองต้นๆ
เออ
หมาสามารถปลดหนี้ให้ได้แล้ว
ต้องทำงานแบบว่า
ได้มีโอกาสส่งพี่ส่งน้องไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแล้ว
อืม
คือต้องบอกว่าดีมากนะ เพราะว่าเราเราไม่คิดว่าเราจะได้ทำงานเร็ว แล้วก็ได้มีโอกาสแบบเรียนรู้เร็ว แล้วก็
อืม
รวมไปถึงว่าได้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยถึงแม้โอเคมันก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าเราก็มีโอกาสทำให้เขาแบบได้สบายขึ้นเลย
ครับ
และแน่นอนครับเลือดขัตติยา
อืม
The Musical กลับ
อืม
ครับ
มาแล้ววันที่เก้านี้
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรยังไงบ้าง
อา ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อย
ก็ขอฝากนะครับ คือคนที่เอ่อยังยังยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แล้วก็รวมไปถึงใครที่เอ่อไปจองบัตรรอบนั้นไปแล้ว แล้วก็ปิดไปก็เอาบัตรมามาเปลี่ยนได้ แล้วเรา
ฮะ
อืม
เจอกันครับตั้งแต่วันที่เก้า
นะครับ และแน่นอนครับไปเจอกับเด็กคนนี้มากความสามารถเหลือเกินวันหลังเดี๋ยวมาพูดคุยกันแบบว่า
ครับ
ได้
เปิดใจ
อืม
ได้ครับ
เด็กคนนี้ประสบความสำเร็จเร็วเหลือเกินขอบคุณแกงส้มที่วันนี้แวะเวียนมารายการเราขอบคุณฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
วันหลังมาที่ฉากมาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาวันหลัง
ได้เลยครับผมจะเออ
มานั่งคุยกันสบาย
เอาละครับพรุ่งนี้กลับมาเจอบอกเก้าเล่าสิบนะฮะเดี๋ยวนี้เรา
ได้เลยครับผมยินดี
ๆครับ
มาเร็วกันขึ้นนะครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ